วันชัยคุณสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .5 วันนี้มาเจอกับ teacher อีกแล้วในคาบเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้ teacher จะพาไปเรียนเรื่องอะไร อันดับแรก ให้พวกเราเอาใบงานขึ้นมาดูก่อน วันนี้ teacher จะสอนเรื่องคำอุทาน เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายโดยพื้นฐานนะ เป็นเรื่องที่ง่ายอยู่แล้วทำความเข้าใจก็ง่าย เรียนก็ง่าย และ teacher เชื่อว่าเด็กๆชั้นป .5 เนี่ยไม่น่าจะงงเรื่องนี้ เนื่องจากเรื่องนี้เนี่ย teacher สอนเด็กๆไปครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้เนี่ยได้โอกาสอันดีนำกลับมาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะเข้าใจตอนนี้นะ อยากสอนแล้วเด็กๆอยากเรียนหรือยัง ถ้าอยากเรียนแล้วลุยเลยเนาะ ไม่ช้าร่ำไร คำอุทานคืออะไร คำอุทานคืออะไร เอาแค่นี้ก่อนเลย ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนทุกสิ่งบนโลกใบนี้กับ teacher teacher ต้องถามก่อนว่ามันคืออะไร คำอุทานคืออะไรลูก คำอุทานก็คือคำที่ใช้แสดงอารมณ์ คำที่ใช้แสดงความรู้สึกนะ เช่น อุ๊ย อ้าว อ๋อ เนี่ยมันคือคำอุทานถูกไหม อุ๊ย เราจะพูดอุ๊ยตอนไหน อุ๊ย ตกใจก็ได้ถูกไหม อ้าว อ้าว อ้าวล่ะ อ้าว ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง อ๋อ อ๋อ แสดงว่าเราเข้าใจ ดังนั้นคำอุทานเนี่ยมันใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึกออกมา อันที่สองก็คือคำอุทานใช้เสริมบทการพูดได้ด้วย เช่น หนังสือ หนังหา เช่น แทนที่เราจะพูดคำว่าหนังสือเฉยๆ แล้วก็พูด แล้วก็ใช้หนังหาเข้าไป อ่านหนังสือหนังหาบ้างนะ อย่างเงี้ย แต่มันไม่มีความหมายอะไรเพิ่มเติมเลยนะคำว่าหนังหาเนี่ย แต่มันทำให้การพูดนี่กลมกล่อมมากขึ้น มันทำให้การพูดเนี่ย smooth ไหลขึ้นกลมกล่อมมากขึ้น เช่นอีกคำหนึ่งคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ แทนที่จะพูดคำว่าผู้ใหญ่เฉยๆ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ถ้าเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทำความเคารพเห็นไหมความหมายมันไม่ได้เพิ่มเติมขึ้นมา แต่เขาใส่คำว่าผู้หลักเข้าไปเนี่ย มันทำให้ความรู้สึกมันกลมกลืนกลมกล่อมมากขึ้น เอาไว้ใช้เสริมบทการพูดนั่นเอง หรือ อีกลักษณะหนึ่งคำอุทานอีกลักษณะหนึ่ง อันนี้เจอบ่อยในชีวิตประจำวัน โต๊ะเต๊ะเก้าองเก้าอี้ ประตูหลอดฟงหลอดไฟ คำพวกนี้เนี่ยคือคำอุทานเสริมบท มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย เอาล่ะคำอุทานที่ teacher สอนไปทั้งหมด เช่นคำว่าจานเจินอย่างเนี้ย เจินมีความหมายไหม หยิบเจินให้ teacher ใบหนึ่งอ่ะมีไหม ไม่มี แต่ความหมายหลักมันอยู่ที่คำว่าจาน แต่เขาเสริมเจินขึ้นมาคำเพื่อให้คำพูดมันดูกลมกล่อม กลมกลืนขึ้น อันนี้ก็คือลักษณะของคำอุทาน คำอุทานที่ teacher อธิบายไปทั้งหมด teacher จึงสรุปได้ว่าคำอุทานเนี่ยมี2ชนิด ชนิดที่1ก็คืออุทานบอกอาการ อีก1ชนิดก็คืออุทานเสริมบท ไม่งงนะ ต่อไปอุทานบอกอาการ ใช้แสดงอารมณ์ของผู้พูดใช่ไหม มักมีเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอันนี้เรียกว่าอะไร เครื่องหมายอัศเจรี หรือว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเอง เอาไว้ใส่หลังคำอุทานเนาะ เดี๋ยว teacher จะพูดคำอุทาน เล่นเกมกันหน่อย และให้เด็กๆเนี่ยทายความรู้สึกว่า teacher เนี่ยรู้สึกอย่างไร โอเคไหม เอาแล้วนะ เย้ ผู้พูดรู้สึกยังไง ดีใจถูกปะ ต่อไป เอ๊ะ รู้สึกอะไร รู้สึกสงสัยถูกไหม เอ๊ะ โอ้โห รู้สึกยังไง รู้สึกหนวกหูค่ะ teacher พูดดังมากใช่ไหมไม่ใช่หรอกโอ้โห นี่รู้สึกอะไร รู้สึกประหลาดใจใช่ไหมลูก แหม แสดงว่า teacher รู้สึกอะไร ถ้า teacher พูดคำว่าแหม รู้สึกประชดประชันละหมั่นไส้แล้ว ถูกไหม แหม แต่งตัวสวยเนาะ แหม หุ่นดีเนาะ อย่างเงี้ย อ่ะ ต่อไป เฮ้อ เฮ้อ รู้สึกว่ามันผ่านไปแล้ว รู้สึกอะไรลูก รู้สึกอะไร รู้สึกเฮ้อ รู้สึกโล่ง รู้สึกโล่งอก ถูกไหม คำว่าว้า ว้า รู้สึกอะไร รู้สึกยังไง ว้านี่ต้องรู้สึกเสียดาย ว้า รู้สึกเสียดาย อ่ะ ต่อไป อุ๊ย รู้สึกตกใจ และอีกอันหนึ่งอันสุดท้าย ท้ายนะ โอ๊ย โอ๊ย รู้สึกอะไร รู้สึกเจ็บเหมือนมีอะไรมาตำมาทิ่มมาแทงเราใช่ไหม เราก็จะร้องโอ๊ย หรือว่าเราอุทานคำว่าอะไร โอ๊ย ตกใจ คำเหล่านี้เรียกว่าอุทานบอกอาการมักจะมีเครื่องหมายอะไรนะ อัศเจรีซึ่งเรามักเรียกว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเอง อุทานชนิดต่อไป อุทานเสริมบท ใช้เสริมบทพูดให้มีความมากขึ้นหรือให้มีความชัดเจนของใจความมากขึ้น แต่ไม่ได้เพิ่มความหมายแต่อย่างใดนะ ให้มีความกลมกลืน ให้มีความกลมกล่อมมากขึ้นเท่านั้นเอง เช่น ผลหมากรากไม้ ผลหมากรากไม้มันก็คือผลไม้นั่นแหละแต่ว่าอยากจะพูดคำว่าผลหมากรากไม้เฉยๆเพื่อให้มันอยากให้มันดูหรูดีใช่ไหมกินข้าวกินปลานะมากินข้าวกินปลาได้แล้วสรุปคือชวนให้มากินข้าวนั่นแหละ อาบน้ำอาบท่าอาบน้ำอาบท่าก็คือใจความหลักเขาก็คืออาบน้ำนั่นแหละ ดังนั้นคำพวกนี้นะมันคืออุทานเสริมบทที่ซ้ำใจความซ้ำใจความก็คือคำว่าผลไม้ก็เติมคำว่าผลหมากรากไม้ลงไปคำว่ากินข้าวก็เติมคำว่ากินปลาลงไปคำน้ำก็เติมอาบท่าลงไปมันไม่ได้มีความหมายอะไรเพิ่มเติมหรอกแต่เขาพูดให้มันกลมกลืนพูดให้มันกลมกล่อมนั่นเอง อีกอันนึง คำว่าจานจานเฉยๆมันไม่รู้ไงภาษาไทยมันมีการประดิษฐ์คำจานเจินล้างจานล้างเจินด้วยนะเนี่ยกินไว้ก็ไม่ล้างเอาจานเอาเจินเนี่ยไปล้างได้แล้วใช่ไหมจานเจินเนี่ยเจินไม่มีความหมายแต่พูดให้มันกลมกลืนขึ้นมานั่นเองช้อนเชิญช้อนเชิญเนี่ยหยิบมาด้วยสิบอกให้หยิบก็ไม่หยิบเชิญน่ะมีความหมายไหม ไม่มีนะลูก ไม่รู้ว่าจะไปหยิบเชิญตรงไหนใช่ไหมแต่ว่าความหมายหลักของเขาเนี่ยก็คือคำว่าช้อน เก้าองเก้าอี้ยกเก้าองเก้าอี้ด้วยนะหลังจากทำเวรเสร็จแล้วใช่ไหมเก้าองมีความหมายไหม ไม่มีมีแต่ความหมายของคำว่าเก้าอี้ คำพวกนี้แหละเขาเรียกว่าซ้ำเสียงพยัญชนะ หรือเรียกว่าอุทานเสริมบทนั่นเองไม่มีความหมายอะไรเพิ่มเติมแต่เสริมบทพูดให้มันกลมกลืนให้มันกลมกล่อมขึ้นเท่านั้นเอง จบแล้วสำหรับวันนี้เรื่องคำอุทานยากไหม ไม่ยากเลยเนาะคำอุทานก็คือคำที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆหรือใช้เสริมบทพูดต่างๆมีสองชนิดก็คืออุทานบอกอาการอุ๊ยโอ๊ยอุ๊ยอ้าวอ้าว แบบนี้เรียกว่าอุทานบอกอาการอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอุทานเสริมบทผู้หลักผู้ใหญ่หนังสือหนังหาร โต๊ะเตอะจานกินน้ำกินท่าช้อนเชิญจานเจิน พวกนี้เรียกว่าอุทานเสริมบท ที่จะเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยเข้าใจเนื้อหาของคำอุทานแล้วด้วยหนึ่งที่มันไม่ยาก และสองพวกเราเรียนไปแล้ว ทีนี้ได้เวลาไปทำแบบฝึกหัดกันแล้วพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ไปเลย ไปดูแบบฝึกหัดกันแบบฝึกหัดตอนที่1ในตารางข้างล่างนี้มีคำอุทานเสริมบทซ่อนอยู่12คำให้นักเรียนค้นหาให้พบเมื่อพบแล้ววงล้อมรอบคำนั้นแล้วนำไปเติมในช่องว่างให้เหมาะสมให้พวกเราหาคำอุทานในตารางนี้นั่นเองแล้วก็นำลงไปเติมด้านล่างข้อที่1ในกรุงเทพมหานครมีจุดๆที่สวยงามหลายแห่งเราจะเติมคำว่าอะไรลงไปอุทานเสริมบท ข้อ2ลมพัดแรงจนจุดๆของเรายุ่งเหยิงเราจะเติมคำว่าอะไรในช่องว่างที่ teacher เว้นไว้ให้ที่พวกเราจะต้องนำคำที่อยู่ในตารางด้านบนลงมาเติม ทีนี้ต่อไปไปดูตอนที่2ให้พวกเรา นำคำอุทานบอกอาการมาเติมลงในช่องว่างให้มันสัมพันธ์กันใช่ไหมลูก จุดจุดจุดลืมสนิทเลยอะไรล่ะต้องเติมคำว่าอะไรลงไป ทีนี้ไปดูตอนที่3จับคู่คำอุทานและความหมาย จับคู่ยังไงอุ้ยโอย อุทานอะไรความหมายอะไรลูกคำว่าอุ้ยกับคำว่าโอย สุดท้าย ขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำอุทานเสริมบท อุทานเสริมบทอธิบายไปแล้วอุทานเสริมบทคืออะไร โอเคแบบฝึกหัดง่ายไหมคะ ทีนี้ให้พวกเราไปทำแบบฝึกหัดได้เลย teacher จะมาฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนอย่าลืมเหมือนเดิมให้โทรมาสอบถาม teacher ได้เลย สำหรับวันนี้ teacher ก็มาฝากเรื่องคำอุทานไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ